วิ่งฟูดฟาสเลย
มึงอย่าล่อมาทางนี้นะ
ชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลง
หายจริงเหรอวะ
เอาเออเลยโดนใบ
หายจริงวะ เอาอีกแล้ว ไอ้เฮียกูไปฉีกแป๊บเดียวติ๊กเยอะไอ้สัตว์
ทิ้งเขาไม่ไปกลางทิ้งเขา
เว็บกูอัพคิวและอีนะ เอา เฮ้ยกูเล่นตัวฟาร์มไอ้เฮียแล้วกูเล่นชาคู่ Wanna live not just survive เฮ้ยหนึ่งบวก โหลได้ยินกูปะเนี่ย
กูลืมเปิดไมค์ขอโทษ
เฮ้ยหนึ่งบวก อืมตายหาแล้วจะไปทำอะไรเลยกู เมื่อไหร่จะตายวะเออตายแล้ว
โอ้โหพลาดคลิปหลายตัวมาก
เอาสองก่อนปะ สอบปะวะ โอ้ยพี่มันถอยสักไกลเลยคอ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 
เพื่อน
มึงกับกูไม่ตัวอาริเลียโกหนึ่งแซกแพทสองแล้วก็เลนบนเอเมอรัล
เข้าไปแก้ไม่ได้อะ โดนตัว
เอเมอรัลสี่
เออ
ลงล่างนี่ลงล่าง
แล้วก็ฝั่งนู้นไซล่าแพทสามทวิตแพทหนึ่งโอแพทสองไบอาแพทหนึ่งแล้วก็ไซรัสแพทหนึ่ง
ลงลงแล้ว บัฟ ไป
เฮ้ยขี้มาไงเนี่ย มีเดมอนหลุดมาปะ
ไม่มีเลย แต่มีโกหลุดมาเนี่ยตอนนี้
มีอ่ะ
ฮะ
ฮะ ทำไมมันแรงจังกับเล่นเวทเหรอ
ว่าอ๋อมันมี collector เมฆ
โอ้กูน่าจะแฟดว่ะขอโทษว่ะขอโทษเลย
หายหมดนะ
ไมวีฟเลย อ่าโดนชัดดาวน์แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้โดนชัดดาวน์นะเอ้าเพื่อนนึกว่าจะมาไอ้ตีมังกร
จริงเพื่อตีมังกร
ไอ้เหี้ยตีมังกร
หายหมด
ไอ้เหี้ยใจร้ายเกิน
ไหวไหว สบายสบายเลยเกมโคตรง่าย
โอ้ดูดิกูสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เหี้ยมึงสู้ได้อยู่แล้วล่ะ ตัวมึงอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยมึงแรงจังอะ
ตัวมึงตัวมึงเป็น
เออ
feel แบบว่าฟาร์มวันนี้แล้วก็ไปเก็บแล้วไปเกิดเกมหน้า
มันเมื่อเกิดเมื่อเกิดก็สบายเดินไปไปแก๊ง
เย้ย
ดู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 มันตีดูมันตี
มัน
เกมแม่งพังเปล่าวะ
เออไม่ทำนี่เลย
เว็บเว็บเว็บ
ปล่อยล่างเอาบนเลย แลกบนเลย แลกไฟบน
อุ้ยตายว่ะเหี้ยเดือดเดือดเดือด
มันมาเคนีเดินมากับผม เช็คหลังบ้าน
กูน่าจะเกิดวันหน้าจริงว่ะเมฆ
อย่างวันนี้แหละ ตัวมึงต้องต้องฟาร์มฟาร์มหนักอ่ะ
เมื่อกี้ได้ assist อยู่ใช่ไหม
เพราะว่าตัวตัวมึงมัน
ไปเอากลาง
skill เวทหมดเลยอ่ะทุก skill อ่ะสี่ skill มึงตัวเวทหมด skill เวทหมดเลย
มา
อ๋อเออเนาะ Kog'Maw ไอ้เหี้ย
มันเลยมันเลยต้องแบบใช้การ auto อย่างเดียว
ได้เนี่ยได้กลางเนี่ย
กูตีเบามาก
มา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 
ตีร้อยเดียวไอ้เหี้ย
ขนาด skill Q แล้วคลิปยังลำบากอ่ะกูพูดจริงเลยของบางเป็นตัวที่กูไม่อยากเล่นเลย ความอดทนกูสูงเกินเนี่ย
กูว่าเราควรเก็บออฟ
นี่ไงเว็บเพื่อนมาแล้ว
เราควรเก็บ object แบบตามเพื่อนอ่ะกูจะได้แบบตามเพื่อนทันไอ้เหี้ย
เอากลางเนี่ย
แล้วกูก็ assist ไปทีนึง
โห
เนี่ยแค่เนี้ย
เอ เอฟ เคเลยอะเพื่อนเมื่อกี้เอ
เนี่ยแค่นี้แหละกูกูแค่นี้เลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นานสิมึงทุบต่อไอ้เหี้ย เอ เอฟ เค อุ้ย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  มันบ้าจังวะ
เอาได้ปะ
อุ้ยโหเป็นกูก็ขึ้นแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ฆ่าตัวตายชัดๆ
วิ่งฟูดฟาสเลย
มึงอย่าล่อมาทางนี้นะ
ชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลง
หายจริงเหรอวะ
เอาเออเลยโดนใบ
หายจริงวะ
เฮ้ยกูฟรีมากเมฆกูฟรีมากเมฆ
เอ
ทำไมมึง
เอา
า
ไม่ดู
แทงไม่โดน
ทำอะไร
ไม่มี
แทงไม่โดนแทงไม่โดนแทงไม่โดน
เพื่อน เออเลยมามาเอามามาเอารีมานามาทางนี้
อุ้ยกูเมฆสี่ เมฆสี่ตัวควอดคิว
จริงก็เนี่ยโคตรคุ้มเลย
เออกูเก็บสี่ฟรีเลยเมื่อกี้
เฮนตากี้อะเฮนตากี้อะเฮนตากี้ไป
เออเลยโดนใบ
มันมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ เกิดวะเกิดแล้ววะเกิดแล้ววะ
จีเมื่อกี้มันเพราะกล่องกูเลย ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้กล่องกูไอเอเรียตายเร็วกว่านี้อีก
อยากสู้มันต้องสู้คอนตันมาตีมันอะสบายเลยถ้าได้คอนตันอะ
เฮียเมฆดูคิวกูกลับมาแล้วเพื่อนกูกลับมาแล้วหนึ่ง
ผมกดคอนตัน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สามเป็นห้าสามไอ้เหี้ย
ผมให้มา
ตอนตอนแรกเกิดเกมตอนแรกเกิดพรุ่งนี้ตอนนี้เริ่มมาอีกชั่วโมงหนึ่ง
ฟรีจัด
มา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 ดึงดึงได้ปะดึงได้ปะตันดินินจาตันดิ
เว็บเว็บเว็บเดกูรัสเดกูรัส
เอาดิเอาดิ เอ้ามันพุ่งไปแล้วเอ้าพุ่งไปไหนอะ
โอ้โหกูตีทันมันกูตาย
อ๋อล่างก็ได้ที่มันอยู่บนนี้
เฮ้ยเมฆดูลิเลียดิ
บ้าจัดเฮียนั่นน่ะ
ผมยืนหลังแต่คนเราไม่ครบนะมันครบนะ ถอยถอย
ทีมแบกกูที่หมาย
ดีแล้วดีแล้วนานๆทีไหนไปทำงาน
<laughs> เข้าหน่อยไว้ทำงานเฉย
ไม่ก็นินจาแยกดันบนคนเดียวไปเลย ตัวดันบ้านอ่ะ นะแยกดันบนได้นูก็สบายแยกดันบน แล้วก็ดันไปก็เปิดแยกล่างไว้ถ้ามันมาก็สลับตัวกลับแค่นั้นแหละ สอดทีละนิดก็ดึงจังหวะไว้เรื่อยๆ
อุ้ยทำไมนามันแรงแบบนั้นวะ
กูแรงกูแรงไม่ใช่นะ
กูไม่น่าไปช่วยเลยวะ ถ้าจะปล่อยแม่งตาย
เอาดิเอาดิไล่เลยไล่เลยไล่เลย
เฮีย
โอ้กูแรงจังวะ
เดี๋ยวนี้มันนอนหน้าห้องเราบ่อยเนาะ
ตัวกูไม่งโคตรปวดเลยวะ
ฮัลโหลทันไหม
ถ้ามันไม่เออไม่ขี้ก็คงจะพามานอนด้วย
เฮ้ยไบอาอยู่นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่เจ้า เอาได้ปะ
เออเอาเลยเพื่อน
กดอาวุธให้ แม่งโจรผมโดนโซชาร์จ เอาขึ้นบ้านแล้ว ไม่ได้สักหลัก
ขอโทษว่ะแซกกูพยายามช่วยมึงแล้ว
พี เคเจาะก่อน
อ๋อเขาทำอะไรวะนะ
พี เค มาก่อนก็ได้นะนินจา
เนี่ยไอ้เหี้ยมันเริ่มอีโก้แล้วเนี่ยเฮีย
เพราะตอนนี้ damage ก็ให้แฮมเมอร์ก็ดึงเชือก พี เค มาแล้วก็โดดกลับกันแค่นั้นแหละ พี เค หนึ่งซี
โหอันติเดี๋ยววะ
ซี จีโดดกลับ
เนี่ยอีโก้อีโก้
ตอนนี้ damage ตอนนี้ damage ขาดอยู่ เพราะผมไม่ได้ออกสาย damage ด้วยเพราะว่าผมเอาเศษเอาอะไรมาเล่นให้เพื่อน
ดีนะกูขึ้นมาไม่งั้นกูตาย
เรียบร้อยโดนโดนโดนแทบโดนแทบ
ฮะ
อืมวอลทำไมกัน skill อะไรได้วะ
ไม่กล้าเข้าหรอก ให้มันโดดมาผมผมสวนให้ให้มันโดดมา
กูว่าเรียนมันเข้าไม่ถึงทวิตว่ะเมฆ
กูเองทวิตอ่ะอ่านี่ดูดูดูคนอีโก้เว้ยคนอีโก้
จริงๆเลย
หัวแตก
เรียบร้อยอีโก้เยอะ กลายเป็นโกโก้ในนรกเลย เฮ้ยเนียนจัดตรงนี้มีคนเนียนจัด เอ้ามันทำอะไรเนี่ยหลุดเหรอ เอ้าเฮ้ยเชี่ยโดนพิดิก
อ๋อ
โอ้ เฮียโคตรแรง <laughs> ยังไม่มีคีย์เนี่ยเฮ้ยเอ้ยแรงจัด
เอาได้ปะ
ดูอะไรเลียนะดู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 เห็นไหม
ไปช่วยมันหน่อยเฮ้ยไป ตายหาละ
แม่งอีโก้ไอ้เหี้ย
จริงเลย เดินไปคนเดียวทำไม
สวยถอยเลย
อุ้ยยกสวย
อุ้ยสวยจัด
ไอเว็บเกิดไอเว็บเกิด
จริงมานะแต่มาช้าเอ้ย อะไรวะ
มาช้าแต่มาแน่
มาช้าแต่มานะ เอาได้ต่อเลย
มานะแต่มาช้าคืออะไรวะ
มีกด
โอ้ดูทวิตแบกไม่ไหวแบกไม่ไหว
โอ้ ยง่ายง่ายจัด
เออเออเออ
ทวิตแบกไม่